Crack. Yeah. Scat Star Jump. Oh. Dirty. Yeah. Crack. Come on.
ก็ มีเคล็ดลับในการดูแล หุ่นรูปร่างได้ไงได้ข่าวว่าเมื่อก่อน
อ้วนกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เออจริงๆเราไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยคิดว่ามันเป็นตามวัยด้วยมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงที่ก้อยทำงานค่อนข้างหนักอะค่ะเหมือนน้ำหนักมันก็ลดลงมาโดยปริยายแล้วก็ กินอาหารก็จะ ไม่ได้ควบคุมอะไรมากมายกินตามปกติแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่กินเยอะแต่ว่าเผาผลาญได้เร็วก็เลยไม่ค่อยอ้วนอืม
แล้วก็ตัดผมนี่ตัดที่ไหนเอ่ย
ก็ถ้าทรงนี้เนี่ยที่คนเห็นตั้งแต่แรกจริงๆแล้วตัดในกองรักสามเศร้าอะค่ะ
แล้วถาม
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นมันจริงๆทรงนี้มันเป็นทรงที่ใครๆก็ตัดได้และตัดง่ายมากก็พอหลังจากนั้นที่มันเริ่มยาวก็จะมีก็ไปตัดตามร้านให้พี่ที่เขาเล็มให้ปกติธรรมดาอย่างตอนนี้ถ่าย ละครนี้น้ำลมไฟอยู่ก็ให้ช่างที่กองเนี่ยแหละเล็มซอยๆให้ง่ายๆค่ะ
ช่างประจำเลยก็คือช่างที่กอง
ช่างในกองฟรีและดี <laughs> ถูกและดีค่ะ
ก็ สุขภาพในเรื่องของการดูแลสุขภาพว่าทำงานเยอะใช่ไหมคะมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไง
พักผ่อนเยอะๆค่ะ
พักผ่อนเยอะ
เรื่องการจริงๆเรื่องการนอนแบบหลายคนอาจจะว่าทำไมก้อยแอบขี้เกียจไม่ใช่แต่ว่าคือก็เชื่อว่าการที่เรานอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายบ้างถ้าเกิดว่ามีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องอะไรที่เบสิกที่สุดแล้วที่ทุกคน รู้แต่ว่าไม่ค่อยได้ปฏิบัติกันจริงๆแล้วแค่3อย่างนี้นอนพักผ่อนเพียงพอดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายแค่นี้ก็ทำให้สุขภาพดีได้แล้วค่ะ
ๆค่ะ